สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดคุกกิ้งไก่นะ คุกกิ้งไก่ปากหม้อนะคะพี่น้อง ไก่บ้านนะคะพี่น้อง ซื้อไก่บ้านมาโตหนึ่งนะคะพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นบ้านแล้วก็ 600-700 บาทว่าซั่นว่าพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดคุกกิ้งไก่นะคะพี่น้องค่ะ ใส่ตำเครื่องนะคะ ใส่ขิงนะคะ ใส่ขิง ใส่หอมกระเทียมพริกไทยนะคะ ใบมะกรูดหั่นนะคะ ตำใส่กันนะคะพี่น้อง ตำให้มันละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ตำป่นเข้ารวมกันนะคะพี่น้อง ให้มันหอมเข้าเนื้อเข้าหนังเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า เฮ็ดไปนะพี่น้อง นึกอยากนะคะพี่น้อง สูตรแม่เฮ็ดพาเฮ็ดมานะคะพี่น้อง เฮ็ดให้เคี่ยวให้น้ำแห้งๆ นะคะพี่น้อง ให้น้ำแห้งๆ นะคะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง ใส่ไวน์แดงจักหน้อยหนึ่งนะคะ เหยาะไปให้มันเปื่อยนะคะ ไก่บ้านนะคะพี่น้อง ไก่บ้าน แต่อยู่บ้านเฮาก็ โอ้ย พี่น้อง ใส่หม้อนึ่งแล้วก็ตั้งไว้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เฮาบ่มีว่าซั่นนะ เฮาก็ตั้งมันยากแล้วก็พี่น้อง เฮาก็ใส่แบบนี้เฮ็ดเอานะคะเนาะพี่น้อง หอมหอมเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่น เอาไก่ลงนะคะ ไก่ลงเฮาก็ใส่น้ำน้อยๆ นะคะพี่น้อง ใส่ให้มันเดือดนะคะ แล้วก็เหยาะไวน์แดงลงนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิเปื่อยนุ่มๆ ออกมานะคะพี่น้อง เอ้ย ว่าซั่นพี่น้อง สิมีคนเข้ามาสิได้กลิ่นหอม ว่าซั่นว่า เพิ่นสิได้สักกระโบกสองกระโบก ว่าซั่นว่า เพิ่นก็สิบ่เผ็ด ว่าซั่น แต่หากเผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง คันได้เพิ่นโบกสองโบก จักหาความเผ็ดก็บ่มีดอกค่ะพี่น้อง ว่าซั่นว่า หอม ได้กลิ่นหอมแล้วเด้พี่น้อง ไก่บ้านตัวหนึ่งนะคะ ตัวบักใหญ่นะคะพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดนะคะ เห็นว่าน้ำเดือดออดๆๆๆ เปิดไฟอ่อนๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เปิดไฟแฮงเด้อค่ะพี่น้อง เปิดแก๊สเบาๆ นะคะพี่น้อง ให้เพิ่นเดือด เดือดแล้วก็เอาฝาครอบไว้นะคะพี่น้อง เอาฝาครอบไว้ สักกัน เอาเคี่ยวไว้ไฟอ่อนๆ สักชั่วโมงหนึ่งนะคะพี่น้อง อ่อยๆ อ่อยๆ ไว้นะคะพี่น้องค่ะ เคี่ยวเฮ็ดไฟอ่อนๆ นะคะพี่น้อง ให้เพิ่นสุกเข้าเนื้อเข้าเปื่อยเข้าโตมันก่อนนะคะพี่น้อง ซื้อไก่มากับตัวหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ดำๆ แต่ว่าบ่แม่นไหม้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอามา เฮาก็มาเผาไฟเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เผาขนพวนมันเนาะพี่น้อง เพราะเขาลกๆ ขนกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอามาลนไฟ ลนแก๊สจักหน่อยนะคะพี่น้องนะ ลนแก๊สจักหน่อยหนึ่ง ให้ขนบัวขนหยังมันออกเบิดนะคะพี่น้อง เฮาก็มาสับแข้งสับขาออกผ่าพุงนะคะพี่น้อง ได้สี่ห้าชิ้นนะคะพี่น้อง แล้วแซ่บๆ หอมๆ นะคะพี่น้อง หอมๆ นะคะ หอมใบมะกรูดนะคะพี่น้อง เฮาก็จับพริก จับพริกให้เพิ่นให้จมเข้าไปนะคะพี่น้อง ให้จมเข้าไป เพิ่นจะได้เข้าเนื้อเข้าหนัง มันจะได้ไปเปื่อยนะคะ ฝาปิดอบไว้นะคะพี่น้อง ใส่แบบนั้นก็ได้ ใส่แบบอันกดแล้วก็ปิดฝาอัดสัก 10 นาทีนะคะพี่น้อง อัดสัก 20 นาทีนะ อัดฟรีด อัดไว้ต้มนะคะพี่น้อง กะเพิ่นฮ้องสิฮอด พอเพิ่นแห้งเพิ่นก็สิฮ้องวีดของเพิ่นเองนะ แต่เฮาบ่นั่นนะคะพี่น้อง ก็เลยสิอบธรรมชาติ ปล่อยให้ไอ้พริก อันหอม เครื่องหอม เครื่องเทศเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ออดฮวยว่าซั่นว่า ให้คนแถวๆ อันตึกนี่เพิ่นได้กินนะคะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดใดเพิ่นว่า ก็เลยว่า เธอเฮ็ดกับข้าวอันหยังคือหอมแท้ว่าซั่นว่า คือหอมว่าซั่นว่า อันคนอยู่ในตึกชั้นเดียวกันนะคะพี่น้อง เพิ่นได้กินเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นย่างมาเพิ่นว่าหอมหอมว่าซั่นว่า หอมว่าซั่นว่า ได้กลิ่นพริก พริกไทย กลิ่นพริกอันนั้นเฮานะว่าซั่นพี่น้องค่ะ พี่น้อง หอมนะคะ ก็เลยจั่งซี้นั่นว่าพี่น้อง มันหอมหวนนะ พริกไทย กระเทียม พริกหอมแดงเนาะ ใบมะกรูด กระชายสักหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง ขิงนะคะพี่น้อง ขิงก็ตำใส่พริกไทยดำนะคะพี่น้อง ตำใส่ลงไปนะคะพี่น้อง แล้วก็ใบอันนั่นนะคะ ใบอันอีตู่นะคะ ใบอีตู่แห้งนะคะพี่น้อง โขลกลงไปนะคะพี่น้อง มันก็ได้กลิ่นหอมเนาะพี่น้องนะ กลิ่นหอมนะคะพี่น้อง โอ้ย น่ากินเด้พี่น้อง เริ่มแห้งแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มแห้งแล้วนะคะพี่น้อง เริ่มแห้งแล้วนะคะพี่น้อง พอเอาน้ำจกเหล็กไว้ ได้โฮยข้าวจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ว่าซั่น ได้โฮยข้าวจกเหล็กจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า เห็นบ่ น่ะ ได้กลิ่นแกงนะคะพี่น้อง ได้กลิ่นแกงแล้วก็สิหอมเด้ หอม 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 ว่าซั่นว่า มีคนเอิกมาก็สิได้เอ่ยหิวข้าวนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า เอ้ย ใกล้จะเปื่อยแล้วเด้พี่น้อง เปื่อยแล้วเด้ เห็นบ่ เปื่อยแล้ว เฮาก็นั่นนะพี่น้อง เห็นบ่ เปื่อยแล้ว 30 40 30 นาทีนะคะพี่น้อง เฮาเปิดไฟอ่อนๆ นะคะพี่น้อง เฮาเคี่ยวไว้อ่อนๆ แต่มันจะกลิ่นหอมนะจ๊ะ เห็นบ่ หมู่เพิ่นนะคะ กลิ่นหอมๆ นะคะพี่น้อง เฮ็ดไก่กุ๊กกิ้งนะคะพี่น้อง แซ่บๆ นะคะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็กินจ้ำข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง แซ่บๆ เด้อคือนะพี่น้องนะ เป็นตาแซ่บๆ นะคะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวนะ มาเฮ็ดมาสู่น้องสู่พี่น้องเพิ่นเด้อ ฟังเฮาเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเฮาก็ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เป็นนะคะ แต่ว่าเฮาเก่งกับข้าวมาแล้วอยู่แล้วนะคะ เคยเป็นแม่บ้านมาก่อนนะ เป็นแม่บ้านทหารนะคะพี่น้อง เป็นแม่บ้านทหารนะคะพี่น้อง อยู่ 5 ปี 5 ปีนะคะพี่น้อง ตั้งแต่อายุอัน 12 ปีนะคะพี่น้อง 12 ปีนะคะพี่น้องนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ